สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วง ทิดบ้วนบอกกล่าวครับท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนบอกกล่าววันนี้ เนื่องจากว่าหลายคนก็นิยมที่จะปลูกต้นไม้ ดอกไม้ สีเหลือง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดเราเคยนำเสนอแล้วก็มีต้นไม้สีเหลืองเยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าจะถามหาต้นไม้สีเหลืองที่เป็นไม้ยืนต้น อยู่ได้ระยะยาวนาน แล้วเวลาออกดอกจะสวยมาก ก็คงจะต้องนึกถึงต้นเหลืองปรีดียาธร ซึ่งความจริงต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ในตระกูลตาเบบูย่าซึ่งปกติเราเคยเห็นตาเบบูย่านะดอกสีชมพู แต่นี่ก็เป็นตาเบบูย่าสายพันธุ์หนึ่งที่เราเรียกว่าเหลืองปรีดียาธรครับ โดยปกติถ้าเป็นช่วงฤดูฝน เขาก็อาจจะแตกกิ่งแตกต้นแตกใบ แต่ถ้าหมดฝนแล้วเราไม่ต้องไปให้น้ำไม่ต้องไปรดน้ำนะฮะ ที่สุดเขาจะออกดอกมาเหลืองอลาม แล้วดอกก็จะออกเต็มต้นไปหมดครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนว่าถ้าอยากปลูกในปัจจุบันแหล่งเพาะพันธุ์ไม้หลายพื้นที่เขาก็เพาะพันธุ์เอามาขาย แล้วถ้าเราจะเพาะเองเอาอะไรมาเพาะ ก็เอาเมล็ดมาเพาะครับท่านผู้ชมครับ เพราะปกติเมื่อเกิดดอกแล้วก็จะมีฝักในฝักก็จะมีเมล็ด เราก็เอาเมล็ดมาเพาะ อันนี้ก็ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ทางหลวงที่ปลูกไว้นะผมเห็นบางแห่งเมื่อปลูกแล้วต้นกำลังสวยทรงต้นกำลังดี แทนที่จะตัดแต่งให้พอเหมาะพอดี กลายเป็นว่ามาตัดคอ เหลือกิ่งอยู่หน่อยเดียวอย่างนี้น่าเสียดายที่ต้นไม้กว่าจะโต และถ้าตัดแต่งไม่เป็นโดยง่ายๆ ตัดคออย่างเดียวอย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ไม่บังควรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะตัดแต่งก็เพียงตัดแต่งกิ่งเนี่ยให้ได้ทรงต้นเหมาะสมแล้วก็คุมความสูงไว้บ้าง อย่าตัดถึงขนาดตัดโกลนไปเลยนะครับอ้าวถ้าสนใจจะปลูกก็ไปหามาปลูกครับ เหลืองปรีดียาธรครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด